สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปหาปลากันนะครับ ไปกันเลยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปหาปลากัน ลงห้วยครับ ร้อน เราต้องลงห้วย ลงห้วยลงหนอง สวัสดีพี่พี่น้องป้าป่ายสุขูทุกคนครับ วันนี้เราเอากับซิลงห้วยครับ ไปหาปลา มาอู้มาแกงมาอ่อมมื้อแรงครับ อ่อมใส่ผักอีเลิศ ผักอีเลิศนะครับ เจ้าของถิ่นมาแล้วครับ ไปเบิ้งไปเบิ้งหนองหนองใต้ครับ หนองใต้น้ำแห้งหมดแล้วนะครับแถวนี้ ปูดำมีเยอะอยู่นะครับแถวนี้ เดี๋ยวไปกันครับ ต่อครับ เดี๋ยวไปดูหนองน้ำ เลาะลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือกอหน่อไม้นะครับถ้าฝนตก บ่อยๆมันจะ หน่อไม้จะงอกออกมานะครับแถวนี้ ผักเราก็มีครับผักตามธรรมชาติ ผักกูด นี่นะครับผักกูด ยอดผักกูด ยอดอันนี้ครับ กินได้นะครับเนี่ย กินได้ มีเยอะแยะ หนองเล็กๆก็มีแต่เรายังไม่เอาครับต้องไปเอาหนองนั้นก่อน <coughs> น้ำแห้งหมดนะครับ ลำห้วยที่ติดบ้านนะครับ เดี๋ยวจะสระน้ำ เบิ่งครับ ถังเรามาแล้วนี่กระแปง ปลาเยอะอยู่นี่ นี่ครับปลาเยอะอยู่นี่ ยุบๆอยู่ครับปลานี่โหซองๆอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวเอาไปไปไปแกงไปอ่อมไปอุนะครับ เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่จะวิทน้ำออกก่อนนะครับ นี่มาแล้วครับเดี๋ยววิทน้ำออกก่อน เดี๋ยวเก็บปลานะครับ เก็บปลา ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุก ลืมมาไม้มาเสียบ ปลาดุกครับเยอะเยอะ เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บปลากัน เก็บปลากันก่อน วิทน้ำก่อน ได้แล้วตัวนึง ได้แล้วตัวนึงครับนี่ ได้แล้วตัวนึงตัวเล็กนี่ ได้แล้ว เดี๋ยววิทวิทน้ำก่อน ได้อีกแล้ว เยอะอยู่ครับน้องนี้ ปลาดุกปลาดุก ได้ปลาดุก ได้ปลาดุกเลยครับนี่ ปลาดุก ได้แล้ว ไปนู้นได้อีกแล้ว เข้าหรือเปล่า ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ปลาดุกดุก ได้อีกแล้วครับ ได้แล้วตัวนี้ ได้แล้ว พอดีเดินลงมาเห็นครับ เห็นหลายตัวอยู่นี่ตัวใหญ่ครับนี่ ปลาช่อนปลาช่อนโอ้โหปลาช่อนนี่ ได้แล้วปลาช่อน ได้แล้วอีกหนึ่งตัว ปลาช่อน ขาว ได้หนึ่งตัวครับนี่ ได้อีกแล้ว หลุดมือ ได้แล้วหนึ่งตัว กินคนเดียวสบายครับ อาหารพื้นบ้านนี่แหละอาหารธรรมชาติครับไม่มีสารพิษ ปลอดสารพิษ เดี๋ยววิทน้ำก่อน ไปแล้วนู่นตัวนู้น ได้อีกแล้วครับ อืม ตัวเล็กๆนี่แซ่บเด้อครับ โอ้ไปแล้วนู่น หลายตัว ได้สองตัวแล้วครับ สองตัวแล้วขอรองเท้าก่อน ได้สองตัวแล้วครับ เมื่อกี้ ตัวใหญ่ โอ๊ยได้ตัวใหญ่ฮะ ตั้งกล้องใหม่ก่อน ปลาได้อีกตัวหนึ่งปลาเสดิร์ดปลากระดี ดีธรรมชาติครับ ตั้งกล้องเดี๋ยวกล้องล้ม ไม่เป็นท่าเรียบร้อยนะ น้ำมันซึมทรายครับ ปลาดุกปลาดุก เหยียบปลาดุกครับ โอ้หนองเล็กๆเลย ได้อีกแล้วครับมาอีกแล้ว ได้อีกแล้ว เอาแค่หนองเดียวก็พอแล้วนี่ เราเอาแค่หนองเดียวก็พอแล้วเนี่ย นี่ เป็นไงบ้าง ห้วยห้วยใกล้บ้าน มันได้แล้วครับปลาดุก แป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้ก่อน ปูปูปู ดุกดุก ได้หลายตัวครับ นี่ ได้ทั้งปูทั้งปลาดุก น้ำมันซึมครับ ได้อีกแล้วเนี่ย สองสามตัว แล้วไปแล้ว โอ๊ย น้ำซึมลงมาครับ เดี๋ยวก็งมก่อน ได้แล้ว ไปนะ ดูแถวนี้มี มีปูครับ จกปู มีปู ปู มีปูนะครับ ปลาดุกปลาดุกครับ ปลาดุกมี ในกลางงมครับเดี๋ยวมัน เงี้ยงมันจะปักเอานะครับ วิดน้ำ ปู ตัวเล็ก ปลาตัวเล็ก ปลาดุกปลาดุก ได้แล้วตัวหนึ่ง นี่ได้เยอะเลยครับกินคนเดียวไม่หมดครับ เหลือตัว เก็บปลาก่อน หอยก็มี หอยกิ๊กกี้ครับหอยกิ๊กกี้หอยทราย หอยกิ๊กกี้หอยทราย ปลาดุกยังเหลืออยู่ เดี๋ยววิทน้ำออกก่อน ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ได้อีกแล้วปลาดุกครับ ปลาดุกได้อีกแล้วนี่ ได้อีกแล้วครับปลาดุก โอเคเลยอาหารเย็นครับไม่ต้องซื้อครับ แค่ลงมานี่ก็ได้แล้ว ลงมานี่ก็ได้แล้วครับ ของอยู่ของกิน เอ๊ะปูอะไรปักมือ ปู อ๋อมีเลือด <laughs> ปูหนีมือไม่เอาแล้วปูตัวนี้ ไม่เอาครับไม่จกรูแล้ว พอแล้วครับพอแล้วเจ็บแล้วเนี่ยมีเลือดแล้ว เรียบร้อยครับตอนนี้ น้ำมันซึมลงมาตลอด จะจับหมดแล้วครับปลา นี่ครับปลาผม พอแล้วเอาหนองเดียวกินคนเดียวครับนี่ ปลาช่อนปลาดุกครับ ปลาขาว ปูครับพอแล้ว เอาแค่พอกินพอครับ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ อันนี้พอแล้วว่าจะเอาอีก เอาอีกที่หนึ่งไม่เอาแล้วครับ พอแล้วแค่นี้ก็พอ พอกินแล้ว กลับครับอยู่ใกล้บ้านครับเนี่ย น้ำแห้งหมดนะครับ ไปกินทำอาหารตอนเย็นครับ เมนูแกงปลา เอ้อป่านะครับอุป่านะครับ เขาเอิ้นว่าอุป่าแล้วก็แกงป่าครับ ก็น่าซิอุเอานะครับอุน้ำแห้งครับ อบปลาแบบน้ำแห้งนะครับอบอบแบบ สูตรของ บ้านๆนะครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดสะระแหน่ ปลาร้านิดนึงครับน้ำปลา ชูรส ปรุงรสนิดนึง เอาปลาลงแล้วก็ เอาน้ำใส่สักเล็กน้อยก็ เปิดไฟเบาๆนะครับ ก็รอให้มันสุก ใส่พริกด้วยนะครับ แล้วแต่คนชอบเผ็ดชอบนะ นี่ครับ มันมีอีกน้องนึงข้างบนนั้นไม่เอาแล้วพอแล้วครับกินไม่หมด คนเดียว อันนี้กลับบ้านก่อน ลงมาแป๊บเดียวนี่บ้านที่สวนครับบ้านสวนมีก้อนหน่อไม้นะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านครับ บ้านสวน บ้านสวนมาถึงบ้านสวนละ คลิปนี้จะนานหน่อย <sighs> เมื่อย เดี๋ยวให้ดูปลาอีกครั้งหนึ่ง แป๊บเดียวครับหนองเดียวถ้าไปหาทั้งวันนี้ได้เยอะอยู่ครับได้ ได้ขายเลยนะครับ มีปลาดุกปลาช่อนปลาขาวปลากระดี ตัวเล็กนะครับ มันมีชนิดแบบตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเล็กขนาดนี้ครับ ปลาดุก ปลาช่อนครับ เยอะแยะมากมาย <laughs> พอแล้ว มีปูด้วย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณ <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขาดไม่ได้ เดี๋ยวตอนตอนเย็นจะขึ้นไลฟ์อยู่ครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับเดี๋ยว ตอนเย็นจะทำอาหารนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สปปสปปลาวด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย